ชมว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับคุณต้นอ้อน้ำเหนือด้วยนะคุณต้นอ้อบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีกับน้องสายชนแก้วมิตรด้วยนะครับผมนะสวัสดีทุกขอบคุณนะครับพี่สินนท์บอกว่าสู้ๆไปด้วยกันครับผมนะทักทายกับ น้องสายชนแก้วมิตรนะครับผมทำไมค้างทุกคนค้างไหมค้างไม่ค้างไม่พี่ศรีนนท์บอกตกมากเลยแต่ทั้งนี้เงียบกริบนะของผมนะฝนเงียบกริบแต่ว่าเสียงจิ้งหรีดอะไรนะคึกคักคึกคักเนาะในสวนนะครับผมบรรยากาศในสวนกลางทุ่งนะครับผมนะขอบค่าขอบคุณนะครับขอบคุณเนาะยังไม่หยุดตกค่ะโอ้ตกทุกวันเลยเหรอโอ้ตกทุกวันเลยเนาะนะครับผม อ๋อเหรอดีจังเลยนะดีวันบ้านผมดูผมก็ขับนะครับผมนะพี่คุณวิภาบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีคุณนัทสวัสดีคุณนัทนะสวัสดีคุณนัทคนเก่งคนสวยนะครับผมนะขอบคุณนะครับนะปลอดภัยนะพี่ลอยขอบคุณมากครับผมโชคดีมีชัยครับผมเฮงๆดังๆด้วยนะครับผมนะขอบคุณนะครับพี่รุ่งรัตน์อนุวานบอกสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่เป็นหนึ่งคอมเมนต์ที่จะไม่ลืมนะครับผมไม่อู้มาถามว่าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่รุ่งรัตน์ด้วยครับผมนะผมขอเรียกคนหล่อนะครับ พี่พาบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นันทินีนะครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ลุงบอลนะครับผมนะสวัสดีครับนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณตามมาไว้นะ ช่วงหลังๆนี้จะเงียบนะช่วงหลังๆจะเงียบนะขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ไม่เลื่อนผ่านบ้านราชพงศ์ด้วยนะครับผมนะคุณนัทบอกว่าสวัสดีค่ะไม้ไล่เหมือนกันนะหน่อไม้ไล่มีน้องคนนึงเขาทำคลิปว่าเป็นหน่อไม้ไล่ผมก็งงคืออะไรหน่อไม้ไล่เขาบอกวิ่ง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 ผมอ๋อหน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่นะพี่สุดารัตน์บอกใช่ค่ะแฟนเลี้ยงจ้าอ๋อแสดงว่าวันนี้เป็นวันหยุดนะสลับกันนะแฟนพี่อาจจะพักงานหนึ่งวันหนึ่งวันนะผมนะตกมากเลยแต่ทั้งนี้เงียบกริบนะของผมนะฝนเงียบกริบแต่ว่าเสียงจิ้งหรีดอะไรนะคึกคักคึกคักเนาะในสวนนะครับผมบรรยากาศในสวนกลางทุ่งนะครับผมนะขอบทุกอ๋อกดหัวใจตรงนี้เหรอกดหัวใจตรงที่ปักหมุดเหรอครับอ๋อกดหัวใจตรงที่ปักหมุดใช่ไหมใช่ไหมพี่นันขอบคุณครับขอบคุณพี่นันที่นี่นะขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับยานันปอว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่รักสงวนด้วยนะครับผมแล้วก็ยานางก็สวัสดีพี่นารีด้วยคุณวิไลบุญทองสุวทักทายทุกท่านรอบห้องจ้าไม่อ้อมยาบอกสวัสดีค่ะสวัสดีกับ สวัสดีครับแล้วสวัสดีคุณยายคำฮวยด้วยครับผมนะทักทายกันได้ครับทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะผมขอเพลงดังๆด้วยนะคุณนะขอบคุณครับพี่รุ่งรัตน์บอกว่าสวัสดีครับสวัสดีพี่นารีด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับคุณช่างนนท์บอกว่าสวัสดีจ้าพี่ช่างนนท์บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักครับผมนะทักทายครับผมพี่รักสงวนพี่ขอตัวก่อนนะคะเสียงสะดุดค่ะขอบคุณครับขอบคุณเนาะขอบคุณพี่รักสงวนมากๆนะพี่รักสงวนบอกว่าดอนเมืองฝนตกหนักเลยนะครับขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับห้องนะครับผมนะขอบคุณนะครับแม่อูบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีพี่สุดารัตน์ด้วยนะครับผมนะแม่อูกับพี่สุดารัตน์ก็อยู่ใกล้กันเลยนะหมู่บ้านใกล้ๆกันเลยนะครับผมนะหมู่บ้านเดียวกันนะหมู่บ้าน
เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร
หลายบ้านมากนะหลายบ้านมากนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเกิดอะไรขึ้นนะรัชพงศ์แล้วก็บอกว่าทองแดงประมาณนี้นะรักหายนะรักหายสวัสดีพี่นารีนอรัตน์นะครับผมนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับผมนะฝนตกหลายที่เลยนะหลายที่นะก็จะได้อะไร หลับสบายนะคืนนี้ก็จะหลับสบายเพลงดังๆด้วยนะคุณนะขอบคุณครับพี่รุ่งรัตน์บอกว่าสวัสดีครับสวัสดีพี่นารีด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับคุณช่างนนท์บอกว่าสวัสดีจ้าพี่ช่างนนท์บอกว่ายินดีที่ได้รู้จักครับผมนะทักทายพี่นันที่นี่ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่รุ่งรัตน์ด้วยนะพี่เล็กบอกว่า สวัสดีพี่นันที่นี่ด้วย สวัสดีทุกท่านนะครับทักทายได้นะสาระแหน่ใช่ผมบอกเมื่อเช้าผมให้ดูผักชีใบเลื่อยแล้วก็พี่ช่างบอกใบสาระแหน่แล้วมีเสียงขึ้นมาว่า ผักชีใบเลื่อย เพื่อนๆนะเพื่อนๆนะครับทักทายครับผมวันนี้รัชพงศ์มาเปิดบ้านนะผมนะวันนี้เปิดบ้านแล้วนะผมนะ เราเพื่อนๆมาพูดคุยกันนะมาทักทายคุณนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับผมนะพี่ศรีนวลบอกว่าสวัสดีครับผมสวัสดีกับพี่ลอยวัดไลนะครับผมนะครับผมขอบคุณทุกๆวัดใสนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณต้นอ้อน้ำเหนือด้วยบอกสวัสดีทักทายรอบห้องนะคะสวัสดีครับคุณต้นอ้อบอกว่าฝนตกเหมือนกันเนาะฝนตกเนาะนะครับผมนะทางนี้ไม่มีเลยนะคุณนัทนะครับเดี๋ยวร้องเพลงต่อ <laughs> ร้องเพลงต่อ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความ
ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวได้อ่านเมนพี่คุณทองลาทักทายพี่ประภารัตน์พี่ สะดุดแล้วค่ะนะขอบคุณนะครับสะดุดแล้วเหรอสะดุดแล้วเหรอ ขอบคุณนะครับขอบคุณหวยน้องขวัญข้าวมาส่งกำลังใจจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีคุณยายคำหวยนะน้องขวัญข้าวยินดีต้อนรับคุณยายด้วยนะครับผมนะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณยายคำหวยด้วยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณคุณชวีด้วยครับผมนะยินดีต้อนรับคุณชวีนะครับผมนะขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะยินดีมากๆนะผมนะทักทายกับเพื่อนๆได้นะครับคุณชวีเนาะเดี๋ยวนะคุณนัทนะครับเดี๋ยวร้องเพลงต่อ <laughs> ร้องเพลงต่อ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความ
นี่นันที่นี่นะผมนะสวัสดีนะครับพี่คำโพว่าสวัสดีทักทายจ้าแวะมาส่งพลังบวกจ้าขอบคุณนะครับขอบคุณพี่คำโพนะครับผมนะฝนตกไหมครับพี่คำโพกาฬสินธุ์ฝนตกไหมเนาะรัดด้วยนะครับผมนะทักทายส่งกำลังใจให้กันด้วยครับตุนอ้อว่าสวัสดีค่ะสวัสดีกับพี่รักสงวนด้วยพี่รักสงวนว่าสวัสดีทักทายทุกท่านพร้อมกันเลยพร้อมกันด้วยนะคะนานหรือยังครับพี่รักสงวนนะตกนานหรือยังเนาะนะครับผมนะครับ อ๋อแสดงว่าตกหนักมากเลยเนาะตกหนักมากนะครับผมนะอย่างนั้นเนาะเขาเรียกว่าอะไรทัศนวิสัยอาจจะสวัสดีทักทายนะครับผมนะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่กำลังเข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะ น้องสายชนบอกว่าตอนเย็นได้อะไรทานครับพี่รัชพงศ์ผมไปซื้อโพสต์กันว่าฝนตกหลายที่นะครับคุณนัทเนาะฝนตกไหมครับนครปฐมเนาะ นะครับทางผมไม่ตกเลยนะทางผมไม่ตกเลยครับผมนะขับรถได้เลยนะขับรถได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ รัชพงศ์รักทองแดงครับรัชพงศ์มาแล้วครับ10พี่ช่างนนท์บอกสวัสดีครับสวัสดีพี่รักสงวนด้วยพี่รักสงวนบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีแม่อุอุปถัมภ์ด้วยนะครับผมนะน้องสายชนบอกสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ช่างนนท์นะครับผมนะพี่สุดารัตน์บอกว่า <laughs> ผมแก้ให้ <laughs> ก็อบอุ่นนะอบอุ่นนะมีห้องใหญ่แล้วรับเพื่อนๆได้นะครับผมพี่หวานเมืองสวัสดีพี่นันที่นี้ด้วยพี่นันที่ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่หวานเมืองครับผมพี่หวานเมืองก็ทักทายสวัสดีเช่นกันค่ะตอบกับพี่นารีนรัตน์เนาะ สวัสดีครับพี่รุ่งรัตน์ด้วยครับผมยินดีกับแม่อ้อมนะครับผมมีห้องใหญ่ พี่นาทีกดหัวใจแล้วค่ะขอบคุณนะครับขอบคุณดีครับสวัสดีแม่เยาวเนาะแม่เยาวเยาวรัตน์กรการนะผมทักทายจ้าสวัสดีครับสวัสดีแม่เยาวด้วยครับผมนะยินดีต้อนรับและขอบคุณแม่เยาวด้วยครับเมื่อวานนะแต่งตัวสวยนะผมก็สงสัยอยู่นะแม่หมิวบอกสวัสดีจ้าขอคุยกับแม่หมิวแป๊บนึงนะครับผมนะผมก็สงสัยอยู่นะแม่หมิวเดินไปวัดเนาะเดินไปวัดแล้วก็มีคนเดินข้างๆสวัสดีจ้าแม่อ้อมเนาะแม่อ้อมนงเยาวนะแม่หมิวทักทายกับแม่อ้อมนงเยาวเนาะไม่เจอกันนานมากเลยแม่หมิวขอบคุณนะครับแม่หมิวก็ยังสวยเหมือนเดิม <laughs> ปากหวานนะครับผม แม่อ้อมบอกว่าสวัสดียามเย็นจ้าเนาะทักทายกับพี่รักสงวนนะครับผมนะสวัสดีนะครับพี่กองศรีธรรมาก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่สุดาสวนเยอะเลยนะไปดูพอผมขับรถไปก็เห็นถนนเปียกเยอะเลยนะแต่ที่นี่ไม่นะไม่เลยนะผมนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับมาส่งกำลังใจแชร์ได้ใช่ไหมครับไม่ติดอะไรใช่ไหมพี่ช่างนนท์นะผมยังไม่เคยแชร์งานคนอื่นเลยนะครับผมยังไม่เคยแชร์งานคนอื่นเลยนะว่าจะลองแชร์งานคนอื่นนะครับผมนะแล้วเพราะว่าปิดเทอมไม่มาแล้วปิดเทอมลูกชายน่าจะไปหาแม่เขานะคนเดียวกันหรือเปล่านั่นนะ แม่อู้ไปถามบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีคุณต้นอ้อด้วยครับผมนะตัวนะ ฝนตกอยู่ฝนตกผมเตรียมตัวผมจะทำคอนเทนต์ผมจะบอกว่าถ้าฝนตกผมจะเต้น เอาเสื้อกันฝนนะใส่เรียบร้อยแล้วฝนหยุดเฉยฝนหยุดเฉยหลายที่เนาะนะครับมีน้ำสระบุรีฝนตกไม่นอกพี่ศรีนนท์บอกว่าสวัสดีครับยินดีที่ได้รู้จักครับผมนะสวัสดีครับพี่นันที่นี้อยู่บางคลานะพี่ช่างนนท์พี่นันที่นี้ก็อยู่บางคลาพี่สุดารัตน์จะเปิดบ้านหรือเปล่าเนาะเพราะเห็นเปิดกลางวันแล้วเนาะสวัสดีจ้าสวัสดีพี่สิริยาเนาะพี่สิริยานะพี่นารีก็สวัสดีพี่สิริยานะผมนะผมแปลให้เห็นไลฟ์สดแล้วสบายมากเลยสบายมากเลยนะถ้านะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่สุดารัตน์ด้วยครับผมนะพี่ช่างนนท์บอกว่าทุกกำลังใจเลยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกบ้านทุกดวงตานะครับผมนะเข้ามาพูดคุยทักทายได้นะครับผมนะผ่านไปผ่านมานี่ผ่านไปผ่านมานะครับผมนะลุงรักอนุวานครับพี่รักสงวนว่าเครื่องบินต้องเปลี่ยนทิศทางการลงอ๋อ ต้องเพราะว่าแต่มันหนักมากเนาะหนักมากนะครับผมนะอ๋อหนักตกขอบคุณมากๆขอบคุณต้องการกดไลค์กดหัวใจได้พงด้วยนะครับผมนะยินดีมากๆยินดีมากๆครับคนที่นี่ก็สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ประภารัตน์ด้วยพี่หวานเมืองสวัสดีคุณนี่นะครับสวัสดีค่ะสวัสดีคุณต้นอ้อนะครับผมนะสวัสดีนะครับคุณต้นอ้ออาบน้ำสองคันอยู่นะครับผมนะพี่ศรีนนท์ก็สวัสดีครับนะทักทายก็ตอบกลับคุณทองลานะครับผมนะทักทายเลยนะครับผมนะทางนี้ไม่มีเลยนะทางนี้ไม่มีเลยนะครับผมนะ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีพี่นันที่นีสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะพี่ประภารัตน์คนสวยไม่ธรรมดาด้วยครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยอีหายใจทันไหมหน้าพี่ชายขอบคุณนะครับขอบคุณนะหายใจอยู่หายใจอยู่นะครับผมนะการขอบคุณเหมือนเดิมนะคุณนัทบอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่นีนันที่นีด้วยนะครับผมนะทักทายส่งกำลังใจกันนะช่วงนี้ผมไม่ได้เข้าบ้านพี่นันที่นีตอนบ่ายนะครับผมยุมโปงไว้นะเอาผ้านวมมาพ่อผมมาคุมโปงก็เด็กๆนะครับแล้วตอนเด็กๆก็ไฟดับก็มีตะเกียงนะตะเกียงนะครับผมนะตะเกียงกับเทียนนะครับผมนะ
เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร
กลอนมีสองฝั่งนะกลอนมีสองฝั่งนะรัชพงษ์นะนะครับผม มีเสียงอะไรรัชพงษ์ไม่เปิดเลย <laughs> ไม่เปิดเลยนะกลางคืนนะครับผมนะขอบคุณนะครับจะรีบอ่านเม้นต์นะจะได้ลงเนาะพี่หวานเมืองบอกว่าสวัสดีพี่ประภารัตน์นะครับผมทักทายนะครับผมคุณนันทินีบอกส่งกำลังใจทุกบ้านค่ะทำไมผมไม่รู้สึกว่าผมสะดุดเลยนะครับเนี่ยแต่นะครับผมนะขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยนะครับผมนะแม่มิวก็วันนั้นเห็นแม่มิวเปิดบ้านอย่างไรเปิดบ้านแป๊บเดียวแล้วเปิดบ้านแป๊บเดียวเลยเนาะนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแชร์คลิปของพี่ช่างนนท์คลิปนี้นะครับผมนะ คุณน้องสายชนบอกว่าสวัสดีทุกท่านรอบห้องค่ะนะครับผมสวัสดีด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับ
เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน
สุวรรณคุณเนาะสวัสดีค่ะดาราคนหล่อขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเคยนี้เคยแล้วขอบคุณนะขอบคุณพี่คุณวิภาคุณวิภา คิริสคุณกรอนมีสองฝั่งนะกรอนมีสองฝั่งนะรัชพงษ์นะนะครับผม มีเสียงอะไรรัชพงษ์ไม่เปิดเลย <laughs> ไม่เปิดเลยนะกลางคืนนะครับผมนะขอบคุณนะครับบอกว่าสวัสดีจ้าสวัสดีกับพี่ช่างนนท์ด้วยนะครับผมนะทักทายนะครับทักทายแม่อ้อมว่าสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ช่างศรีนนท์ด้วยนะครับผม